ใช่ใช่ ใช่ใช่ไหม ครับผมร้อยตรีณัฐกิจเปาอินนะครับ ชื่อเล่นชื่อมิกซ์นะครับก็วันนี้พาน้องกุ้ยช่ายมานะครับน้องกุ้ยช่ายอายุ11 เดือนนะครับเป็นสุนัขพันธุ์ทอยพุดเดิ้ลนะครับ ก็ที่มาที่ไปก็เขาเป็นสุนัขสายพันธุ์ของ K9 นะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องกุ้ยช่ายเนี่ยเป็น dog show ใช่ไหมครับ <laughs> วีรกรรมสุดซึ้งเลยนะครับคือชอบแอบไปอยู่ใต้ถุนบ้านเรือนไทยครับคือที่บ้านของผมเนี่ยก็จะมีบ้านอยู่4หลังในบริเวณบ้านนะครับกุยช่ายก็จะโปรดปรานบ้านเรือนไทยมากหายไปทั้งวันเลยครับจนทุกคนแบบคิดว่ากุยช่ายหายไปแล้วแบบโอ้โหเครียดกันมากเพราะว่าเป็นขวัญใจของที่บ้านนะครับก็สุดท้ายก็ไปเจออยู่ใต้ถุนเรือนไทยไปนอนเล่นอยู่นะครับเวลาใครไปใครมาที่บ้านนะครับกุยช่ายก็จะเป็นมีหน้าที่เป็น reception นะครับคอยไปรับแล้วทุกคนก็จะแบบว่ามีความสุขมากเลยนะครับ ก็กุยช่ายเนี่ยเป็น สุนัขที่ฉลาดมากเพราะฉะนั้นก็จะดื้อมากด้วยนะครับจริงๆก็เข้าใจนะครับอย่างสมมุติว่าชี้บอกว่าจะไปนอนแล้วนะเขาก็จะเข้าที่ของเขาหรือถ้าเราบอกเรียกให้ขึ้นมาห้องนอนเขาก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะนอนด้วยกันนะครับมีตอนนึงครับที่พาไปอาบน้ำปกติผมก็จะพานั่งรถของผมก็คือขับเป็นรถซีดาน4ประตูเนี่ยครับก็ขับพาไปอาบน้ำทีนี้เนี่ย มีวันหนึ่งผมไม่ว่างผมก็เลยให้ทหารนะครับที่บ้านพาไปอาบน้ำไปกันก็ขึ้นขี่มอไซค์ขึ้นมอไซค์ไปครับทีนี้กุยช่ายก็ต้องเกาะทีนี้เกาะบ่าของทหารแน่นเลยครับแต่ว่าพอไปถึงที่ร้านอาบน้ำนะครับเจ้าของร้านก็บอกว่าวันนี้น้องกุยช่ายหน้างอมากเพราะเขาจะไม่พอใจที่นั่งมอไซค์ สำหรับน้องกุยช่ายเนี่ยนะครับก็ เคย เป็นที่โด่งดังมาแล้วในประเทศตั้งแต่กำเนิดเกิดมาอายุ7เดือนนะครับก็น้องกุยช่ายเนี่ยก็ได้ลงนิตยสาร Lips นะครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ยน้องกุยช่ายเนี่ยจะเรียกว่ามีบุญคุณกับผมก็ได้ว่าได้เพราะว่าทำให้ผมเนี่ยหายกลัวสุนัขนะครับจริงๆผมเนี่ยเป็นคนถึงแม้จะเป็นคนที่รูปร่างกำยำล่ำสัน <laughs> แต่ว่าผมก็กลัวสุนัขมาตลอดนะครับจนกระทั่งมาเลี้ยงน้องกุยช่ายเนี่ยครับก็ทำให้ผมแบบรู้สึกว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ กุยช่ายจะมีหลายชุดมากเลยครับที่บ้านจะมีผ้าพันคอ มีกิฟต์นะครับคล้ายๆต้มหูนะครับแต่เป็นกิฟต์นะครับแล้วก็มีเสื้อผ้าแล้วมีชุดกระโปรงอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับออกงานก็มีเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่ายิ่งกว่าเด็กสยามเนี่ยฮะเสื้อผ้าเยอะมากน้องกุยช่าย คือผมเนี่ยก็จบมาจากโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับแล้วผมก็เป็นทหารมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เป็นคนชอบ เล่นอะไรกับกุยช่ายแรงๆนิดนึงแต่ว่าเล่นแบบแมนๆแต่กุยช่ายผมก็ลืมไปว่ากุยช่ายเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับก็เลย อาจจะเล่นแรงไปหน่อยเนาะแต่จริงๆก็ไม่ได้แรงมากหรอกครับก็คือแบบเขาก็ชอบอะครับเหมือนกับว่าเราก็วิ่งเล่นกันแล้วก็เขาก็จะแบบมาง่ำๆเลยครับแต่ว่าง่ำไม่จริงหรอกครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ เล่นกันทุกวันนะครับ
กรณีที่สัตว์เลี้ยงชอบเล่นกับเจ้าของด้วยความรุนแรงพวกนี้เจ้าของก็ควรจะเพิ่มเติมพวกอาหารที่มีโปรตีนสูงหรือว่าอาหารที่เสริมพวกข้อกระดูกหรือว่าเสริมพวกแคลเซียมนะคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกับกระดูก
เอาไหน เอาไหนนินเอาไหนลูกลูกฮะ งับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะผมก็พาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาอยู่ที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานี้นะครับแล้วผมก็ยืนอยู่กับพี่ PR นะครับผมชื่อว่าพี่วุฒินะฮะเดี๋ยวเราจะให้พี่เขาแนะนำแล้วกันว่าสถานที่นี้มีอะไรบ้างนะฮะ
แน่นอนว่ารายการนี้รับรองว่าเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆ เพราะว่าได้เก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืน
อ่าฮะ
เพราะปกติแล้วเนี่ย
ถูกต้องฮะ
ส่วนมากเนี่ยรายการส่วนใหญ่ก็คือจะมาเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางวันซึ่งถ้าเกิดไม่พิเศษจริงๆเนี่ยคือเราจะแบบไม่
มาเก็บผ้าตอนกลางวันกัน ไม่อยู่เหรอ
คือไม่ใช่ไม่อยู่รอคือหมายความว่าจะไม่ได้ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับก็คือนี่คือเป็นรายการพิเศษจริงๆต้องให้พาไปด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องนะเพราะว่ามีอะไรที่น่าสนใจมาก ต้องพาสิครับพี่ไม่งั้นผมก็เดินมั่วซั่วอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แล้วคุณเป็นใครทำไมผมต้องพาคุณไป
อ่ะโทษพี่ผมพิธีกรซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกเพื่อนฟิล์มรัฐภูมินะฮะ
อ๋อซุปตาครับ
โอเค ซุปตาฮะเพื่อนฟิล์มรัฐภูมินะครับ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่พาไป
ต้องอย่างนี้
เริ่มต้นจากตรงไหนดีเอ่ยเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวพี่จัดให้ก็คือเริ่มต้นจาก
ครับ พี่จัดให้ดีกว่า
ลงเรือก่อนดีกว่าไหมครับ
ลงเรือเลยนะ
เขามาตลาดน้ำมาเที่ยวกับน้ำจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับเรือ
มา ถูกต้องครับพี่
ดังนั้นเดี๋ยวเราลงเรือไปแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ฮะ พี่ครับแล้วถ้าเกิดว่าผมจะพาเจ้านินนินนะฮะสุนัขแสนรักของผมไปด้วยเนี่ยจะไปได้ไหมครับ
ก็ลงเรือใช่ไหมครับ
ลงเรือไปดูบรรยากาศของบริเวณตลาดน้ำสีพัน
ก็ได้ครับก็ตอนนี้กลายเป็นว่าเรามีหมาสองตัว
มา ตัวไหนบ้างครับพี่
อ๋อมีตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอเค
ตัวเดียวนะฮะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
จริงๆแล้วมีอีกหลายตัวมีเป็น10เลยอยู่ในนี้พี่อย่าให้ผมปล่อยนะดุด้วยนะ
ก็คือตอนนี้คือเรามีสุนัขหนึ่งตัวน้องหมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มี
ครับผม มีคนฮะ
น้องจอหนึ่งน้องจอหนึ่งคน
น้องจอนหนึ่งตัวน้องหมาหนึ่งคนฮะโอเคครับ
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับสุนัขก็คือเรา เราสามารถพาเขาได้อยู่แล้ว
โอเคนะฮะ
ไม่มีปัญหาแต่ฝากนิดนึงถ้าเกิดสมมติว่าน้องหมาที่พามาเนี่ย
ไม่มีปัญหาครับผม
ถ้าเกิดรู้ว่าเขาดุหรืออะไรเงี้ยรบกวนแบบอาจจะใส่ตะกร้อมานิดนึงเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวท่านอื่นด้วยครับ
ต้องดูแลป้องกันอย่างดีนะฮะ โอเคครับงั้นทีมงานครับขอตะกร้อให้ผมด้วยฮะ ขอตะกร้อให้ผมด้วย
แล้วก็2ชุดครับ
สองชุดนะ
อาจจะเป็น3ชุดก็ได้ครับ
โอ้ยพี่เยอะแล้วไปกันดีกว่า
ไปเลยครับ
ทางไหนฮะเอาทางนี้นะ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของกิจกรรมที่ตลาดน้ำสี่ภาคแห่งนี้นะครับผมพอตอนกลางวันก็มีคนเดินกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็ร้อนนะผมก็แอบเนียนๆมาขอนั่งพายเรือตอนกลางคืนแล้วกันนะครับผมมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ได้เห็นความสวยงามของแสงสีที่ตลาดน้ำสี่ภาคแห่งนี้นะครับดูฮะเจ้านินตื่นเต้นไม่หายเลย อยากจะกินปลาในน้ำแล้วนะครับผมพี่ครับของไฮไลท์ของการที่มาพายเรือที่ตลาดน้ำสี่ภาคนี้มีอะไรน่าสนใจมั่งครับ
สิ่งที่น่าสนใจสำหรับที่นี่ครับก็คืออันดับแรกเลยก็คือความเป็นอย่างเงี้ยครับอย่างที่เห็นนี่คือความเป็นไทยๆแล้วก็แบบความเป็นบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้างในนี้นะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับอย่างสองข้างทางนี่ก็จะเป็นแบบเรือนไม้ที่แบบทำมาจากไม้สัก
เรือนไม้ทำจากไม้สักอะฮะ
ถึง ใช่ครับ ไม้สักจริงๆนะครับแล้วก็แบบมีมากถึง115 ร้านนะครับก็คือซึ่งเป็นไฮไลท์ที่นี่แล้วก็คือจะแบบอย่างตอนกลางคืนเงี้ยจะสวยงามเป็นพิเศษ
โอ้โห ฮะ คือที่มีชื่อว่าตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะแบ่งในส่วนของแต่ละภาคไปที่ขึ้นชื่อ
เราจะแบ่งเป็น4ภาคนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ ซึ่งจุดสังเกตก็คืออย่างที่น้องจอนถามเมื่อกี้นะครับว่าจุดเด่นคืออะไรก็คือให้สังเกตตรงที่จั่วหลังคาครับนั่นคือจุดสังเกตนะครับแล้วก็ส่วนแต่ละภาคก็จะแบบขายของหรือไม่ก็จะของกินของใช้ของฝากเนี่ยก็จะมาจากภาคนั้น
ครับผม ครับ อ๋อร้านค้าที่นำมาร่วมในรายการนี้ก็จะมีแบบว่า
ๆใช่
เป็นขายสินค้าเอกลักษณ์ของแต่ละภาคไปที่น่าสนใจนะครับผมมีให้ตกปลา
ใช่ อ่า
มีให้ไปไดหมึก มีให้อะไรอย่างงี้ไหมดูปลากระเป้ากัดกันโชว์อย่างงี้ไม่มีเหรอ
ได้หมด
ไดหมึกได้ไหมพี่อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้มันเป็นน้ำจืดครับ
<laughs> ผมก็แกล้งแซวเล่นแหม
ก็ประมาณว่าถ้าเกิดกิจกรรมทางน้ำมันจะนอกจากนั่งเรือแล้วนะครับก็จะมีอย่าง
ครับผม
water ball ครับผมก็จะเป็นลูกบอล
วอเตอร์บอล
ขนาดใหญ่แล้วก็ให้คนไปยืนอยู่ในนั้นแล้วก็แบบวิ่ง
โอ
ในน้ำวิ่งบน้น้ำประมาณว่าทดสอบความการทรงตัว แล้วจะมีจักรยานน้ำ
จักรยานน้ำนะฮะ
จักรยาน ปั่นเล่นๆชิวๆครับ
เปียกไหมเปียกไหม water ball อะไรที่พี่ว่า
ไม่เปลี่ยนนะครับเพราะต้องอยู่ในเราอยู่ในลูกบอลไงครับอยู่ในลูกบอลแล้วก็แบบมีซิปแล้วก็มีแบบที่ปิดอย่างดีคือไม่ให้น้ำเข้าแล้วก็ลงไปวิ่งในน้ำเป็นลูกบอลใสครับ
ครับผม
ขนาดใหญ่กว่าตัวคนนะครับ
แล้วในเรื่องของการพายเรือเนี่ยฮะเขาคิดอะไรยังไงรอบนึงนานแค่ไหนหรือว่าแล้วแต่
สำหรับการพายเรือนะครับถ้าเกิดนักท่องเที่ยวที่สนใจนะครับก็มาเที่ยวก็คือว่าเรือลำหนึ่งเนี่ยเราจะให้นั่งได้ถึง4คน
ครับผม
4คนหรือไม่ถ้าเกิดมีเด็กด้วยก็5คนก็ได้นะครับ
อือฮึ
5คนก็ได้แล้วก็ส่วนค่านั่งเรือนี่ก็คือจะตกถึง20นาทีขึ้นไปนะครับ
20 นาทีขึ้นไป
อะฮะ400 บาทครับผม
อ๋อแล้วลักษณะอย่างคนที่แบบว่ามากับสัตว์เลี้ยงต่างๆนานาเนี่ยอย่างผมมากับเจ้านินนินอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ก็ ไม่นับนะฮะเราก็คิดเป็นเหมารวมไปนะคือจริงๆแล้วสถานที่นี้ก็เปิดให้คนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วก็รักนะอยากจะพามาเที่ยวก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าอย่างพื้นที่เราเดินเนี่ยจะเป็นพื้นเรียบ
ครับ ฮะ
ซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการด้วย
อืม
ซึ่งวีลแชร์สามารถใช่วีลแชร์สามารถเข้าได้แล้วก็อย่างสัตว์เลี้ยงเราก็อนุญาตให้เข้าได้ครับผมแต่รบกวนนิดหนึ่งถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดพามาเนี่ยถ้าเกิดรู้ว่าเขาค่อนข้างดุหรืออะไรอย่างเงี้ยก็รบกวนต้อง
รถเข็นก็ได้นะครับ อืม อื ม อ๋อ ต้องระวังระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ
ใช่ต้องระวัง ด้วยการอาจจะแบบ ฝึกใส่ตะกร้อครอบมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวท่านอื่นด้วยประมาณนี้ครับผม
ใส่ตะกร้อครอบหรือว่าอืม อืมใช่ครับผมก็นำพาเข้ามาได้แต่
ครับ
ไม่ควรให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่มาอยู่ณบริเวณนี้ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเองครับ เราต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดีนะครับผม เมื่อสักครู่นี้นะฮะตอนเข้ามาผมเห็นการแสดงอยู่นะฮะมันมีการแสดงอะไรบ้างแล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นการแสดงอะไรอะครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นการแสดง
ครับ
รอบ 6:30เนี่ยนะครับจะเป็นด้านหน้าทางเข้านี่ก็คือเข้ามาปุ๊บจะมาเจอการแสดงเรียกว่าชาวชีวิตชาวบ้าน
อือฮึ
บางระจันประมาณนี้ครับผมก็คือเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆละครแบบ
อื ม เลียนแบบชีวิตสมัยก่อนของชาวบางระจันนะฮะ
ใช่ครับ
เราวนเวียนกันยังไงบ้างครับ
การแสดงก็เป็นการแสดงของแต่ละภาคนะครับภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้แล้วก็มีแบบพิเศษพวกแบบอินเดียหรือพวกการแสดงแบบเป็นละครอะไรประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ อืม
ก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเริ่มบ่ายโมงครับผมบ่ายโมงบ่ายสาม
อือฮึ
5 โมง 6:30แล้วคือแล้วแต่
แล้วในเรื่องของเวลาล่ะครับพี่เวลาจริงๆเขาเปิดปิดตั้งแต่กี่โมงหรือว่าอะไรยังไงบ้างอะครับ
เราเปิด9โมงเช้าผม9โมงเช้ามาได้แล้ว
ครับ
9โมงเช้าทุกอย่างจะเรียบร้อย
อ
คือพร้อมืเสิร์ฟ9โมงเช้าแล้วก็ไปจนถึง3ทุ่มครับผมตอนนี้
ม อา 3 ทุ่มนะครับ
9โมงเช้าถึง3ทุ่มทุกวันครับผมที่นี่
แล้วมี plan จะขยับขยายอะไรทำต่อไหมครับตอนนี้จริงๆแล้ว
แน่นอนครับ plan ที่เรามีตอนนี้ก็คือจะเปิดเป็น Night Market <coughs> ก็ คือ
Night Market ครับ
แรกๆเลยเนี่ยเรา ครับจริงๆแล้วคือด้วยเบื้องต้นแล้วเนี่ยประมาณปีที่แล้วเราปิด
อืม ครับ
2 ทุ่มตอนนี้เราขยับมาถึง 3 ทุ่มถึงมาเนี่ยก็คือมานั่งล่องเรือ
อือฮึ
โรแมนติกกับแฟนหรือมากับครอบครัวหรือมากับใครก็ได้แล้วก็มาทานดินเนอร์บนเรือ
เออมา อ่า
ซึ่งอย่างที่เรือที่น้องจอน
ถูกต้องครับผม
โชว์ไปเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นเรือที่สามารถแบบวางอาหารเครื่องดื่มได้แล้วก็พอทานอาหารเสร็จทานดินเนอร์เสร็จก็จะไปดูการแสดงดูโชว์ซึ่งเป็นโรงละครเล็กๆที่เราเซตขึ้นมา
อือฮึ
เซตขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับก็คือเป็นโรงละครที่แบบสามารถจุคนนั่งคนดูได้ประมาณ100กว่าคนประมาณนี้ครับเล็กๆน่ารักๆแล้วก็การแสดงที่แบบไม่น่ารักแต่ว่ายิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้
อือฮึ อืม อ๋อก็เรียก
การแสดงจะไม่จุ๋มจิ๋มครับ
อ่าไม่จุมจิมนะฮะ
ครับผม
จุดแปลกใหม่ที่นักท่องเที่ยวที่รู้จักแล้วแต่ยังไม่เคยมายังไม่เคยได้สัมผัสจะได้พบได้เห็นได้เจอกันนะครับ และสำคัญนะฮะมากับเจ้าตัวน้อยของเราได้ด้วยนะฮะมานี่เราตัวน้อยของเรานะฮะ
ไม่น้อยนะครับตัวนี้
ไม่น้อยแล้วนะฮะงั้นก็เรียนเชิญครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ข้อควรระวังในการพาสัตว์เลี้ยงไปเจอกับตัวอื่น อันดับที่1ก็คือว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนี่ยเวลาเขาไปเจอกันเขาจะทำการดมกัน เพื่อที่จะเหมือนกับสื่อสารกันว่าคุณเป็นใครฉันเป็นใคร แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เจ้าของควรจะต้องระมัดระวังคือหากตัวผู้ไปเจอกัน คราวนี้เขาจะสร้างเหมือนกับสร้างพฤติกรรมว่าฉันใหญ่กว่าคนนี้ใหญ่กว่าอาจจะมีการกัดกันได้ เกิดการสู้กัน อันนี้เจ้าของพึงจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง อีกทีหนึ่งก็คือในกรณีที่ไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่น โดยที่ไม่ทราบว่าตัวนั้นเขาทำวัคซีนมาหรือว่ามีเห็บหมัดไหมอันนี้ต้องระวัง ดังนั้นตัวเราเองควรจะต้อง save ตัวเองเป็นดีที่สุดและ save สัตว์เลี้ยงของเรา เพื่อการป้องกันโรค